พาเพื่อนๆมาเก็บสตรอเบอรี่นะจ๊ะวันนี้
อัปเดต อัปเดต
เออ ถือให้พี่เบียร์หน่อย
ถุงมือไหมคะ
เดี๋ยวพี่ไม่มีมือถือกล้อง จะมีจ้ะ พี่มี โอ้ยไปไปเก็บสตรอเบอรี่ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะ ลูกแรก <laughs> สวยไหมคะเพื่อนๆ โอ้ยสีแดงสดใส โอ้ยเบิ้ลก่อน ขอเบิ้ลก่อนนะจ๊ะ อืม น้ำลายไหล
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
อืมไหนดูน้ำลายไหลขอหน่อย อืม โอ้ยสีแดงสดๆเนี่ย
มีแมลงไหมเนี่ย
ไม่มีกินได้เลย นั่งคุกเข่าเลย ลูกมันไม่โตนะมันเล็กๆนี่ เพราะว่าเขาเก็บรุ่นแรกไปแล้ว เก็บขายอ่ะ
แม่ไม่รู้เรื่องหรอก
เก็บขายไปแล้วเพื่อนๆเนี่ย กินได้เลย อืม อุ้ยหวานหวาน
สุกพักเนาะ
อืม หวาน อืมหวานมากเลย
โดนฝน
ไหนต้องกินให้อิ่มก่อนมั้งนะ กินให้อิ่มก่อน ลูกมันไม่โต เนี่ยลูกมันไม่โต เนี่ยเขาจะไถทิ้งแล้วจ้ะเพื่อนๆ มันมีแต่เล็กๆนี่ ก็ยังมีให้เก็บเยอะอยู่
เยอะเลย
เออ นี่เขางัดมา เขาบอกว่าเขาจะไถทิ้ง โห อันนี้ร่วง กินไปก่อน
ก็ได้นะเนี่ย
เสียดาย
เก็บก่อนแล้วค่อยกินทีหลัง เหลือเยอะเลย
อืม
พี่จะเอาทั้งคืนเลยหรือเปล่าพี่เยอะ
อืม
เลือกเอาเนาะ
เลือกเอา
ว้าย คว่ำ
อันนี้เขาให้หรือว่าเขาขายเนี่ย
ขายไหม ไม่รู้ไม่รู้
ถ้าขายก็เก็บไอ้ใหญ่ๆ ถ้าให้ก็เอาไปเลย
เนาะ
แล้วก็เอาไปคัดที่บ้าน อืม
แล้วพี่ปิยะไม่รู้เรื่องพาหนูมาเก็บ ไม่รู้
อืม
เกิดนี้เก็บไม่เป็น
ลูก เบลอเวลาเลย
เกิดหนูโลภมาก
อืม ลูกมันไม่โตหรอกเพื่อนๆเนี่ยดู
ไหนเหรอเจ้าของเขาพี่อะ พี่ปิยะ ไหนวะ
ไม่ลืมถามมาดูลืมถาม
ไหนเจ้าของเขาอยู่ไหน
อืมเก็บสตรอเบอรี่มือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่ง แล้วมันจะไปได้อะไร <laughs> แล้วมันจะไปได้อะไรกันเนี่ย
เขามีโกนเหรอโกนเขาเหรอพี่ปิยะ
หรือตั้งกล้องดีกว่า <laughs>
พี่ก็ตั้งไกลเลยนี่
อืม
นี่ก็เจ็บไปนะ
เก็บสตรอเบอรี่มือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งเก็บ มันไม่ได้เยอะหรอกจ้ะเพื่อนๆอืม เขาจะไถทิ้งแล้ว เสียดาย อุ้ยก็มีกระทงมาใส่
ครับ
อ้าวของใครเขาอ่ะ
หืม
นี่
ของหนูนี่แหละ
อ้าว กระทงน่ารัก
เก็บไว้แล้วหนูก็จะเดินกลับมาเอา
เดี๋ยวขอเก็บสตรอเบอรี่ก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆมัวแต่มาถ่ายแล้วมันไม่ได้สตรอเบอรี่ <laughs> นี่ นี่ เนี่ย
อ๋อเยอะอยู่
หวาน หวานเนาะ
หวานหวาน
อืม หวานมาก
ถามน้องมาดู
หวานมากเลย อืมกินให้อิ่มไปเลย
ขอบคุณนะคะพี่ปิยะที่ชวน
อืม
มันเปื่อยเยอะแล้วด้วย เสียดาย
ต้องเลือกต้องเลือก
ใช่ใช่ สีสวยมากเลยจ้ะเพื่อนๆเนี่ย ดู ต้องเลือกเอาเพราะว่าเขาจะไถทิ้งแล้วลูกมันก็เลยไม่ใหญ่
เห็นไหมเห็น
อุ้ยนั่นน่ะอยู่ข้างล่างน่ะ
เห็นไหมเห็น ไหม
เบลอเลย
ไม่รู้
อุ้ยมันเป็นอุ้ยนั่นลูกเบลอเลยน่ะ <gasps> อุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอืมชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ หวานหวาน
เล็กแต่ก็หวาน
อืม ลูกดิบมันก็มีเนาะแต่เขาจะทิ้งเนาะ
จะได้
เสียดายของนี่
อืม
เขาขายถูกๆจ้ะ
เรา
อืม อืมเอาไปเก็บมีกระทงเก็บ โอเคเดี๋ยวยายเพ็ญเก็บมั่ง <laughs> ลูกมัน เก็บอย่างนี้เลย เก็บฝั่งนี้หน่อยอืม ลูกโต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 เนี่ยเขาจะไถทิ้งที่ไหน อืม กินไปด้วย มันหวานอืม อุ้ยเต็มเลยมันนอนอยู่เนี่ย แบกหาจ้ะเพื่อนๆอุ้ยลูกโตๆ อุ้ยกินก่อน มันหลุดขวัญ อุ้ย มันหลุด ลูกโตโต นี่ร่วง เก็บมัน
สูสูได้อันนี้ที่ไหน ก็ เวลาหนูซื้อใช่ไหมล่ะหนูซื้อเป็นเข่งใช่ไหม
อ๋อ สะสม
หนูสะสมไว้
สะสมหอ
หนูก็เลยล้างเก็บไว้อย่างเงี้ย เผื่อได้ใช้
กองเต็มอยู่ มันหวาน เก็บไปด้วยกินไปด้วย คุ้มเลย
ที่จริงไงซื้อเยอะกว่านี้นะแต่ แต่ทิ้งไง ก็เลยว่าเก็บไว้สักสิบอันสิแบบ ก็ได้ใช้จริงๆนะ
เก็บให้เพื่อนๆดูสักหน่อยก่อน ลูกโตๆ เดี๋ยวก็จะ ปิดกล้องหนีละ มัวแต่มาส่องกล้องไม่ได้เก็บ <laughs> ได้แค่นี้จ้ะ เดี๋ยวดูทีหลังเนาะ อ้าว สาวๆทั้งหลาย <laughs> ทิ้งผ้าทิ้งผ่อนเก็บ
พี่ปิยะ
เสียดายรถจะแตกโอ้ย
<laughs> เดี๋ยว โอ้ยเยอะเลยจ้ะเพื่อนๆนี่ นี่เปิดดูนี่ นี่โอ้ยนี่แดงๆนี่ อ้าวเก็บให้หน่อย
ไม่ไปเลย
เก็บให้ดูหน่อยเก็บให้ดูหน่อยอุ้ยนี่ยกมา
ไม่ดูหน่อย
เป็นพวงๆเลย
พี่ปิยะยก
อุ้ยนี่นะเห็นไหม
เห็นไหมลูกไปเลยเลยอ่ะเนี่ยลูกอย่างนี้หวานเนี่ย
ใช่ใช่ นี่ มันก็สุกไปเรื่อยๆ แดดก็ดีฝนก็ดีปีนี้เนาะ โอ้ยนี่ ได้เยอะละได้เยอะละ อืมดูเต็มเลยจ้ะโอ้ยเต็มเลยนี่ เปิดดูข้างล่างนะ นี่เต็มเลยจ้ะเพื่อนๆนี่ เยอะมากเยอะมาก เยอะมาก เป็นพวงๆเลยจ้ะ แบกออกมานี่แดงเต็มพื้นเลยเห็นไหม
แบกแบกแบก แบกนะแบก
เออเห็นไหมเต็มเลย อืม เก็บสนุกเก็บมันเลย แบกมาอย่างเงี้ยเนาะมันก็แดงเลยนะแดงเต็มพื้นเลยเนาะ โอ้ย เก็บสนุกโอ้ยนั่นน่ะสองลูกกันนะหวานจ่อยสะทาง
โอ้ แมงกินละ
แมงกินละลูกไง เออมันก็ชอบเหมือนกันเนาะ พี่ปิยะนี่โอ้ยแกก้มโอ้ยแกเต็มกระมังแล้ว นู่นน่ะนะ
มันเต็มแต่โดนแล้ว ได้ก็ไม่เอา
<laughs>
แล้ว
เริ่มเซแล้ว
เริ่มกระมังใหม่แล้วนี่
เริ่มเสียแล้ว โอ้ย
เก่งแกร้องเพลงก้มต่ำได้ไหม
เนาะแกก้มอย่างเงี้ยไปไวไปไว
เขาวัยรุ่นวัยรุ่น
ได้ แต่ว่าก้มได้ไม่นาน
ไม่นานได้ไงลูก
เหนื่อยก็ลุก
นี่ขนาดได้ไม่นานเราไม่ได้ก้มเลย
ไม่นานได้ไงมาตั้งแต่ขึ้นปากซอยนู่น
เราก้มไม่ได้ นู่นเต็มเลย
นี่ใครจะสุดเท่าหนู
ใช่ไหม <laughs> นู่นถุงเท้าถุงเท้าก็ไม่ได้ใส่นั่งกระดิกขาเลยนะ